405 งวดต่อมาก็ออก594คือเปลี่ยนออกแค่ตัวเดียวจาก0เป็น9 แต่กลับตัวเลขนิดหน่อย
ครับ
งวดนี้ถ้าเขาจะเปลี่ยนออกตัวเดียวก็น่าคิด สมมติถ้าตัด3ออกแล้วอะไรไปใส่สักตัวนี่วุ่นเลยนะนี่ โอ้ทำไมต้องไปเป็นเลขนี้ด้วยล่ะ มีเก้าอี้อ่ะ มีเก้าอี้ งวดนี้ทำไมบังคับให้เขียน9กับ6ด้วยกัน เอาแบบไวเลยนะนี่วันนี้ คือไปตามของเขาให้มาแล้ว3ตัวเนาะ รอเพิ่มอีก2ตัว ให้ดูเนอะนี่ เขาให้มาจำคุก3ปี ปรับ 60,000 บาท หัวด้วยผมไล่405 งวดต่อมาก็ออก594คือเปลี่ยนออกแค่ตัวเดียวจาก0เป็น9 แต่กลับตัวเลขนิดหน่อย
ครับ
งวดนี้ถ้าเขาจะเปลี่ยนออกตัวเดียวก็น่าคิด สมมติถ้าตัด3ออกแล้วอะไรไปใส่สักตัวนี่วุ่นเลยนะนี่ นะ เอา6ไปใส่
<laughs>
เอา4ไปใส่หรืออะไรแบบนี้วุ่นนะนี่เราให้ดูสไตล์ง่ายๆก่อนเนี่ย ปีที่แล้วออกไหนล่ะ594แต่ก่อนหน้านั้นเขาออก405นะ
เอา4กับ5มา
เอา4กับ5มากลับกันนิดหน่อย ไอ้0แล้วมาเป็น9อันนี้ถ้าเกิดเขาทำเหมือนเดิมอะ พลิกกลับ
เอา5กับ0มา
5กับ0มาพลิกกลับเอา3ออกเอาอะไรใส่แค่นั้น
ครับ
นี่ให้สังเกตง่ายๆดูแบบนี้บางครั้งก็หวยเรียนสไตล์2ปีคล้ายๆกันก็ออกแบบนี้เลย นะอันนี้ให้ข้อคิดนิดหน่อยเนาะ
สไตล์เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับสไตล์นะ
ครับ
บางครั้งเราก็ทิ้งไม่ได้บางครั้งเขาก็ออกหวยสไตล์ โอ้ถ้าออก360ก็เลขตัวเก่านะขายดีเนาะ นี่เขาไม่ออกลึกหรอกช่วงนี้ นะครับได้นายกก่อนค่อยเปลี่ยนตัวเลขใหม่ <laughs> ลากศูนย์ยาวไปก่อน นะครับก็ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ
ถ้าเอาสักนิดสักหน่อยมั้งมีอะไรอีกอะ มันมีสิ่งที่น่าคิดหลายที่อยู่นะ
เดี๋ยวไปไล่ก่อนนะท่านผู้ชม
อ๋อ นี่มันน่าคิดตรงนี้ ทำไมถึงว่าน่าคิด ปีที่แล้วอ่ะ ก่อนที่จะออก594เราก็พลาดอ่ะเรารู้ว่าตัวเก่ามา2ตัวเราก็พลาด เราก็ทำไม่ได้อ่ะเห็นไหม ปีนี้จะเรียนสไตล์หรือเปล่าถ้าเล่นตัวเก่ามาอีก2ตัวก็โอ้โหพระเจ้าเลยพระเจ้าจอร์จไม่รู้จะใส่อะไรแบบนี้ นะ มันยังห่วงเป็นตัวเก่าอย่างน้อยมาตัวหนึ่งตามปกตินะ เลขตัวหน้าไม่สวยแต่ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้
เลย
แปลกสุรินทร์สงสัย สุรินทร์เรานี่ถูก2งวดเขาจะมานะ คือถ้าไม่มาผมเขาก็ลอกเราอะ สมุดบัญชี โต๊ะยังไงก็ต้องเป็นเลข4
จอ PC
จอก็ต้องเป็นเลข4
เก้าอี้
ไม่มีจอกลมนะมีแต่จอเป็นเลข4
ครับ
คือมายากไม่ยากเราก็ตั้งเอาตามรูปเราอย่าไปฝืน
อ๋อ
18ได้ไหม กินแต้มเดียว
อืม
ออก330แล้วมาออก04แบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า ตาม step การจะให้มันเต็มสูตรอะ ศูนย์จะต้องมา10งวดหรือถึงจะจาก
ตอนนี้ได้กี่งวดแล้วครับ
อันนี้มาได้8งวดแล้ว
8 งวด
เริ่มจาก907 906 019 903แล้วมาลงล่าง0930แล้วมา0530ถ้าเขา
ครับ
นี่ทำไมเราต้องห่วงศูนย์จริงๆอยากตัดทิ้งนะ
คือไม่บนก็ล่างต้องมาติดกันอย่างนี้
ทีนี้ไม่งั้นเขาจะหาย
ครับ
เราก็ต้องวัดกันว่าเขาจะหายหรือเขาจะมาเพราะว่ามัน step มันจะมีอยู่10
ครับ
แต่มันเกินครึ่งของ step มาแล้วคือเข้ากลางแล้วแต่ว่าเขาจะไปต่อได้ไม่แน่งานนี้ ว่าจะไม่ลงศูนย์แต่ว่ามันก็ทิ้งไม่ได้ อาจจะมา0 2ตัวตบท้ายก็ได้สมุดบัญชี2เล่มคือไม่42ก็
ครับ
44มีแค่นั้นล่ะถ้าออกตรงก็ตรงไม่ออกแล้วก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แต่เอาแบบไม่คิดมากแบบง่ายๆเลย นะครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนให้เบิ้ลนะ <laughs> นะ ยกปกใหม่อ๋อ คนยังไม่เห็นบางครั้งก็ไม่เข้าคู่กันนะแบบ6กับ0อาจจะไม่เข้าอาจจะเป็นตัวอื่นแบบนี้
ครับ
หรืออาจ
มีฝน
จะดื้อ
โน่บ่มี
ให้ออก 30จนได้เหรอ
สู้เลย โอ้โห
นายกคนที่30 เจ้าอีกรอบไหม
ไม่แน่ขนาดหวยยัง3 งวดเลยเดือนเนี้ยมัน
เลือกอีกครั้งวันที่27นะจ๊ะ
เลือกก่อนออกด้วย
กี่งวดนี่2 เดือนครึ่ง5 งวด
ครับ
3003ออก2 ครั้ง
ครับ
บนลงล่างแล้วบนวันนี้ออกอีกรอบ
เขียนเลยไหม
ไม่ยังไม่เขียนยังไม่พูดนะฟังเฉยๆนะ จักรยานยางแตกเบื้องต้นก็รูดศูนย์ได้นะปกติ เบื้องต้นมันก็270 072อะไรก็ว่าไป207ก็ว่าไป นะครับ
กลับข้างบนถ่ายไหม
ลองดูนะ 502น่าคิด
ถ่ายอาจารย์แม่
ก็เปลี่ยนออกตัวหนึ่งแล้วมันอยู่ในวัฏจักรเราอยู่ตัวเก่ามา 2 ตัว
รถอะไรนั่นแหละ
นะครับ ได้ลอตเตอรี่อ๋อ
อะไร
444 344กินแต้มเดียว
อืม
ออก330แล้วมาออก04แบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า ตาม step การจะให้มันเต็มสูตรอะ ศูนย์จะต้องมา10งวดหรือถึงจะจาก
ตอนนี้ได้กี่งวดแล้วครับ
อันนี้มาได้8งวดแล้ว
8 งวด
เริ่มจาก907 906 019 903แล้วมาลงล่าง0930แล้วมา0530ถ้าเขา
ครับ
นี่ทำไมเราต้องห่วงศูนย์จริงๆอยากตัดทิ้งนะ
คือไม่บนก็ล่างต้องมาติดกันอย่างนี้
ทีนี้ไม่งั้นเขาจะหาย
ครับ
เราก็ต้องวัดกันว่าเขาจะหายหรือเขาจะมาเพราะว่ามัน step มันจะมีอยู่10
ครับ
แต่มันเกินครึ่งของ step มาแล้วคือเข้ากลางแล้วแต่ว่าเขาจะไปต่อได้ไม่แน่งานนี้ ว่าจะไม่ลงศูนย์แต่ว่ามันก็ทิ้งไม่ได้ อาจจะมา0 2ตัวตบท้ายก็ 60,000เนาะ
ก็ได้ อ๋อ มันอยู่ในนี้
แต่ส่วนมากมันไม่เข้าคู่กันนะ อาจารย์อยู่ในอาจารย์แม่นี่แหละตามผมดูอาจจะอยู่ในนี้ละ
ครับ
เพราะผมดูดีแล้ว ถ้าเพราะว่า ถ้าเขากักเพราะว่าตามประวัติมาเนาะ หนึ่งนี่ส่วนมากจะขึ้นสูงมาเยอะแล้วนะ แล้วปี3 ปีมานี้ ออก91 91แล้วมาออก61แล้วมาออกครั้งสุดท้าย94
ครับ
ถ้าเลขตัวเก่ามา2ตัวของปีที่แล้วเราก็ งวดเมื่อกี้เขาเอาแบบใกล้ๆแล้วเอา2ตัวมาวันนี้อาจจะไปเอาไกลหน่อยไปเอาปีที่แล้วมา2ตัว
ครับ
เอาปีที่แล้วมา2ตัวแล้วหาใส่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแจงกันอีกทีนึง
อ่า
รูปเป็นคู่อย่างนี้ไม่น่าพลาดนะ
แต่ลุงไม่ได้เขียนเบิ้ลเนาะ
มันต้องเบิ้ลละล่ะ แต่ผมต้องเขียนไว้ตัวเดียวอ่ะก่อนตัวเดียวโดดๆไปก่อนเนอะ รู้ชอบไม่ชอบมันต้อง2ตัวเนาะตัวกลับมันด้วยเนาะ
เราต้องหาใส่อีกตัวหนึ่ง ลุงจะกลับยังไงมันเป็นเลขตัวเดียวกัน
ไม่ กำลังไม่เขียน3ตัวเขียนแค่2ตัว44กับ42หมายความว่าตัวเดียวกันแบบนี้นะ
อ๋อ คือแจกให้เลย เขียนให้เลย
มันเป็นอย่างนี้
จะพูดแล้วไม่เขียนมันชอบออก
คือตีความหมายของรูปคือ ถ้าสมุดบัญชี2เล่มก็คือ42ก็ได้44ก็ได้เบื้องต้นเราเอาแบบง่ายๆถ้าเราไปจับ
ครับ
เลขดังก็ไม่ต้องพูดกันแล้วว่า28นะวันเกิดเจ้า ถ้าเฉียวแต้มก็อยู่กับเก้าอี้กับคน2คนก็พอไปได้
429ล่าง60จะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อฝนตกเลยจ้ะ <laughs> ไม่รู้ผมก็สมุดบัญชี2เล่มคือไม่42ก็ 44มีแค่นั้นล่ะถ้าออกตรงก็ตรงไม่ออกแล้วก็
ครับ
ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แต่เอาแบบไม่คิดมากแบบง่ายๆเลย นะครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีคนให้เบิ้ลนะ <laughs> นะ ยกปกใหม่อ๋อ คนยังไม่เห็นปกใช่ไหม